ค่ะสวัสดีนะคะ มาพบกับแม่แตงโมน้องมงคลชัยนะคะ วันนี้ก็ช่วงเช้าๆนะคะ ก็พาหมูอ้วนมงคลชัยของเรานะคะ ออกมาเดินเล่นนะคะ เดินเล่นเดินกินหญ้านะคะ ก็ช่วงเช้าๆเลยนะพ่อพดของเรา <laughs> พ่อพดของเรานอนนะนอนเฝ้าหมูอ้วนแล้วเด้อหมูอ้วน นะ ไปหนูไปกินตรงพ่อพดเร็วๆนู่นพ่อพดนอนรอหนูอยู่ไป ไปหรือเปล่าล่ะครับ อ่ะเออถูอยู่นี่แหละถ้าไม่ไปหาพ่อหนูเห็นไหมพ่อพดนอนรอ อนุก็ไปเด้อยู่ไกลอะเมะเด้เนาะหนูมงคลอ่ะกินไปกันนะ อร่อยหรือเปล่าครับ หนูไปหาอเพาะหนูเลยนูนบรรยากาศเช้าเช้ากำลังดีเลยอ้วนเด็ดอ่อนๆ สนุกหรือเปล่าล่ะพ่อนอนอาบแดดเฉยเลยพ่อหนูหนุนฮะ
อากาศกำลังดี
<laughs> พ่อโปรดบอกว่าอากาศกำลังดีนะคะเช้าเช้าวันนี้นะฝั่งนี้ อ่ะหนูไม่กินหญ้านะฮะ อ่ะหนูมาเล่นอย่างเดียวนะวันนี้อ้วน ฮะอ่ะหนูไปกินตรงพ่อพดแล้วเลยจะได้อิ่มอิ่มไปนู่นเห็นมาพ่อเขานอนรอแล้วไป พ่อเรียกไปสิพ่อจะไปไหม ไปไปกินเออไปไปหาพ่อเด้อไป
มาแล้วมา มา มา มาแล้วมา
<laughs> เออมันไปก็กินตรงนั้นก็ได้อ่ะกินไป เดินสำรวจหาอะไรเออนี่ฮะ กินก็ไม่กินไหนหนูเดินสำรวจหาอะไรเอ่ยอ้วน อ่ะเดินววนอยู่นั่นแหละเออพ่อพดของหนู อากาศเช้าเช้าอุ้ยวันนี้ยังไม่เห็นวัวออกมาเลยหนู เดี๋ยววัวจะลงมาทางนี้หรือเปล่าเอ่ยนี่
ทางนี้ไม่มี